ครับผมสวัสดีครับสองจ่ากับหนึ่งหมวดเขามาทำอะไรในบ้านลุงครับผม เนาะตอนนี้นะครับผมไม่รู้ว่าสองจ่าหนึ่งหมวดนี่เข้ามาทำอะไรเข้ามาทำอะไรกันครับ เข้ามาทำอะไรกันครับ
เดี๋ยวมาแล้ว ลุงพลจัดคอนเสิร์ตครับ
ลิขสิทธิ์อ่ะ
ติดเลยติดเลย
ลิขสิทธิ์เด้ลิขสิทธิ์เด้
มันไม่ติด
เต้น
ครับผม
เป็นดิ
ต้อง
เป็นไง
เอาเพลงลุงพลลุงพลคนกกอกก็ได้
ปิดแล้วครับ
เอาไปเลย
ปิดเลย
อะไรกันจ้า
เพิ่นสิมาลาบเมื่อบ้าน
ต่อ
เพิ่นปิดไว้ครับเพิ่นบ่ให้เข้าไปครับ
ต่อเลยเรายาวเลย
ดูราคาเท่าไหร่จะเอ็ม
อันนี้มันแถมกับโทรศัพท์
ดังดีครับ
ของผมก็มีอันหนึง
ได้ยินถึงบ้านในชิด
เมื่อกี้ FC ได้ยินอะไรไหมเมื่อกี้ปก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 คงไม่ยินเสียงคกตำสากนะเมื่อกี้
กระบะ
ไม่ชัดนะครับ
ไม่เผื่อลุงอยากเปลี่ยนบรรยากาศ เอามาอย่างกันเนี่ย
พวกเจ้ามาหยังกันล่ะ
จัก
มีอะไรกันเนี่ย
เขาจะมีหยังกัน
ไม่อย่างน้อยนี่นะ
แถมหูฟังด้วย
ขอซาหูฟัง
พอไปได้ครับมันของซื้อ
หมดปาล์ม
ของเสื้อขายโอ้ยแต่ถ้าเปิดบริษัทมาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นพ่อค้านะครับ
ของซื้อของขายเนาะ
ซื้อของขายโอ้แต่พอซื้อของเขาก็ไม่ได้ให้เลยนะ
โอ้โหครับ
ลุงได้
ปาล์มจะมาลาลุงเหรอได้ข่าวไว้แล้ว
เออ จะลาไปไหนครับผม
ไม่ลากลับ
อ๋อลากลับติ
จะไปอยู่ลำพูนแล้ว
เดี๋ยวจะขึ้นฮอมาบอกพี่ชิดว่าเคลียร์พื้นที่ให้ด้วย
เพิ่นเพิ่นบอกว่าเคลียร์พื้นที่ให้น้ำได้เพิ่มสร้างสนามห้อยเพิ่นน้ำได้ครับ
เวลาขึ้นฮอมาบ่
ใช่ค่ะ
ครับ
ภูเหล็กไฟหมดแล้ว
ลงภูเหล็กไฟแล้วดิ
รุ่นไหน
รุ่นจ่าอาร์ต
รุ่นไหนตอบเพิ่นไหม
รุ่น
ตอบเพิ่นไหม
คอยขึ้นฮอมา
เดี๋ยวยี่
อ๋อรุ่นใคร
ไม่ล่าสุด
รับมุกลุงไม่ทันเลยอ่ะ
ลุงบอกลุงเคยขึ้น
รุ่น
คือว่าจังสั่นเนาะจ่าอาดเนาะ
กูนั่งฮอมา
กูนั่งว่า
มีนะรุ่นนี้น่ะ
มี
พระหลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อคุณหลวงพ่อคุณ
เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นกูนั่งฮอมา
เออเดี๋ยวหลวงพ่อคุณมีครับ
นี่เอาแสดงว่าไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
โอ้บรู้จัก
ก็ถึงบอกว่าพยายามหาคำพูดที่มันไม่เกี่ยวกับ
เลย เออ
ที่พูดอะไรไม่ให้มันไปกระทบกับเหรียญหลวงพ่อคูณไง
อืม
เราก็นับถือศรัทธาท่านอยู่
ครับ
มันมีรุ่นหนึ่งรุ่นเนี้ยเป็นเหรียญ
อืม
กูนั่งฮอมา ว่าเป็นคำพูดของหลวงพ่อคูณเนี่ย
อืม
ก็เลยแบบรุ่นคอยขึ้นฮอมาไม่เป็นไรคอยขึ้นฮอมา
คอยบอกเจ้าแล้ว
อ๋อนี่รุ่นไหนเนี่ยนี่
เอที่เบียดครับ
นี่เป็นธรรมดาใช่ไหม
อัลต้า
สวย
ดู
เอาจ้า
ก็รุ่นเดียวกันกับลุงเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
รุ่นเดียวกัน
เอาต้า
รุ่นเดียวกันก็จำบ่ได้เนาะ
อาโนต
เปลี่ยนมาใช้โน้ตแล้วไม่โน้ต
ป้า เอาโน้ตป้าก็โน้ต
มีอะไรอ่ะเอาอะไรมาให้
ไม่ว่าจะมาลาลุงกลับแล้ว
จ่าเอ็มลาลุงแล้ว
เราจ่าเอ็มลาลงแล้ว
เพราะว่า
แล้ว
ต้องกลับไปตัดผมเนาะ
นี่ยังตัดเนี่ยบวมยาวหรอบ่โอ้ยสิตัดอีกอยู่
ไม่ผม
ถอดดูถอดดูถอดดู
มันยังไม่สั้น
อ๋อจ่าอาร์ตจ่าอาร์ตผมยาวแล้วจ่าอาร์ตผมยาวแล้ว
ครับนี่
เพราะว่าพรุ่งนี้มีภารกิจ
จะไปตัดออกเพราะ
ตี 5:30
จ่าอาร์ตผมยาวแล้ว
ลองหมุนตีห้าจ้า
ตีห้า
ตี 5:30
ของเอ็ม
ทำไมไม่เอาแบตเตอรี่ยนมาแล้วก็ไถให้กัน
เออไทยกันแล้ว
คิดอยู่
โอ้ยตัดง่ายๆทรงผมนี่นะ
ลุงตัดได้ไงลุงตัด
ตัดง่าย
เออแล้วทำไมไม่เอาแบตเตอเลี่ยนมาให้ลุงตัดให้
ลองเบอร์ใส่แล้วก็ข้างด้านข้างเนี่ยเอาขาวเลยก็ไม่ต้องใส่รอง มันจะมีแบตเตอรี่ยนที่เป็นแบบตัวปรับ
อ๋อ
ปรับฟันมันได้นะ
อืม
รุ่นนั้นปรับฟันมันก็จะเหลือติดหนังหัวหน่อยนึงไงมันไม่ขาวล้วนไงแต่มันจะสั้นแบบของจ่าเอ็มเนี่ยมันไม่ใช่แบบ
อืม ครับ
แบบต้องใส่รองเบอร์มันจะมีตัว
รุ่นนี้ต้องตัดอยู่แล้วเนี่ย
เบอร์2เนี่ย
ยังต้องตัดอีกเหรอจ่าเอ็ม
เอาข้างขาวนะ
ตัด
อ๋อเอาข้างเขา
ข้างบนไม่เป็นไร
ถ้าอย่างวิชิตไปเนี่ยก็
โอ้
โอ้โห
ครับ
ถ้าแบบนี้ไป
ถูกใจเขา
ไม่ผ่านเนี่ย
ดันพื้น20
ถึงกับเข้าเลย
ไม่หน่อยพวก20
อ่าถูกจังสี่ยังตัดอีกอยู่ดิ
ยิงรวบ
ต้องรวบใส่เน็ตถ้าเวลา
แม่นเหรอ
ตึง
ใช่ห้ามปล่อย
ก็ต้องจำกัด
แบบนี้ไม่ได้
ใช่
เจ้าคือบ่เจ้าคือบ่ตัดคือเพิ่นนี่
แต่ว่าสิตัด
ถ้าปล่อยยาวแบบพระฤาษีก็ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อ
ห้ามสยายไม่ได้ ต้องรวบติดเน็ตนะของผู้หญิง
ความรู้นะ
แล้วอึดอัดไหมเวลาสระผมมาใหม่ๆแล้วรวบใส่หมวกเลยดีไหม
ต้องให้มันแห้งก่อนค่ะลุง
เอาแบบเปียกๆงั้นแหละ
รีบๆ
วันแบบรู้
ตื่นมาแบบไม่ทันแถวอย่างเงี้ย
ไม่ลองดูว่าจะอยู่ทนไหวไหมจะไหวไหมเพราะว่าผู้หญิงถ้าผมไม่แห้งเนี่ยอยู่ไม่อึดอัดเลยแหละ
อุ้ยถ้าผมไม่แห้งก็ต้องเป่าให้แห้งก่อน
รู้ถึงว่าผมยาวๆแบบหมวดปาล์มแล้วม้วน
ม้วน
เข้าไปม้วนเข้าไปแล้วก็ใส่เครื่องแบบนะ
อืม
อยู่ไม่ได้หรอกไม่เกินชั่วโมงอะยังไงก็ต้องขอไปเป่าผมก่อนแหละ
ใช่ผมว่ามันน่าจะ
มันเป็น
อยู่ยากเนาะ
ผู้หญิงผู้หญิง
มันหวยนะพอ
ภาษา
ตอนเป็นฝึกบางคนก็ตัดผมสั้นไปเลยต้องตัดสั้นที่สุด
บ้าน
เพราะว่าสระกว่าจะแห้ง ตอนฝึกนั้นรีบๆอาบน้ำแป๊บเดียว
ก็ว่าแล้ววันศุกร์เนาะเข้ามาเราจะซื้อ
เอากล้วยไปกินด้วยนี่กล้วยอบ
วันศุกร์เราซื้อเนื้อย่างมากินนะ
ลุงคิดเมนูมาวันศุกร์หน้า
คิดเมนูหาแล้วนะ
โอ้ยกินง่าย
คิดเมนูหาแล้วบ่
กินเนื้อย่างปะ กินไป
อู้แต่เมื่อคืนนี่ข่อยก็อืดอยู่
วันศุกร์
ข่อยได้จนได้กินหาแนวระบาย
เออกินยาก
จุได้ไหมจุแบบนี้
FC คอมเมนต์เข้ามานะครับจัดเมนูอะไรดีครับ
จุลวก
อ่ะเดี๋ยวถึงวันก่อนเนาะค่อยโทรหา
ลวกจุ โอ้มันก็สิอืดอืด
เดี๋ยวจะซื้อหอยมาก่อน
ค่อยหอยป่ะ
ให้ป้า
เออ
ก้อยกุ้ง
เดี๋ยวจะซื้อหอย
ก้อยกุ้งก้อยหอยเออกินแนวมันย่อยง่ายๆเออเออ
สิวิงมหอยมาให้ป้า
จะรอดูคลิป
สิล่อเบิงสิล่อเบิง
กินแบบ
งมอยู่ตลาด
ง่วมอยู่ตลาด
กินแบบเมี่ยงปลาเผาก็ได้
เอออันมันที่ย่อยง่าย
ย่อยง่ายๆเนอะโอ้โหกินเนื้อ
เนื้ออย่างเดียว
ๆโอ้ยมาย่ามใดกันเนื้อมาย่ามใดกันเอืออืดท้องเบิดเออ
มาอย่างใดก็
เมี่ยงปลาเผาเมี่ยงปลาทูอะไรก็ว่าไป
ซื้อปลามาเผาก็ได้
เออ
โอเค
เมี่ยง
เมี่ยงกินผักได้
เออ
ไอ้ซื้อสำเร็จมาเลย
ก็ไม่ก็ซื้อสำเร็จนั่นแหละ
แล้วก็เอาปลาทูมาเพิ่มอะนะซื้อสำเร็จซื้อผักซื้อปลาทูมาเพิ่ม
ที่มันใส่สมุนไพรพวก
ครับ
ทำเมี่ยงมันมีสมุนไพรใส่ไปด้วย
เออ
ผักเยอะ
หั่นตะไคร้
กินนั่นไม่อะไรนั่นน่ะ
เออกินนั่นน่ะ
หมูยอน่ะแหนมเนือง
ก็อีกแล้วบอกว่าเอาเมี่ยงเผา
ๆเรื่องกินดู
เอาแหนมเนืองกินดูแล้วเอาเมียง
กินมันทำสำเร็จมาแล้วไงมันไม่
ปลาปลาปลาเอาเมี่ยงปลา
มันอร่อยไม่ถึงแบบไม่ถึงกลิ่นนะถ้ากินผักสดไปด้วย
ก็กินเนื้อเยอะแล้วมันจะ
เมี่ยงปลา FC
น้องก็ชอบมากน้อง
ปลาสักสามตัว
ชอบน้ำมนต์ชอบกินผัก
ปลาสามตัว
ผมก็กินน้ำผักอ่ะไม่ใช่ว่าไม่กินนะ
ถ้าซื้ออยู่ไอ้เขาวงเขาวง
มีว่ะ
น่าจะมี
ว่าสั่นกับซื้อมาจาก
ไม่ถ้าตรงนั้นมันจะมีกุมภาวา
แต่ไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปถ้ามีโอกาส
ไม่เผื่อไปส่ง
อืมเดี๋ยวค่อยดูกันค่อยดูกัน
มีอยู่แล้วไม่ยาก
นำทางมาเนี่ยบ่อืดดอกป่าเผาหั่นนะ
แล้วก็มีกำลังใจไปเนาะ
แกเพิ่งทำหรอแล้วดันช่วยครับ
อีหยัง
อาจารย์ตูโต้
อ๋อไอ้โตโต้สโนแยมน่ะอ๋อครับผมก็ฝากส่องเพิ่นเด้อครับผม
คนดูอยู่5,000มัน
อ๋อสิดันซ่องซอยเพิ่นครับผมปล่อยเพิ่นไป
ฝากหน่อยฝากช่องเพื่อนหน่อย
ครับผมซ่องโตโต้สโนแยมนะครับ
เพิ่นแต่งเพลงไอ้เพิ่น
นั่นนะคนที่
ดนตรีเนาะ
คนที่ใส่
ใส่ซาว
แล้วก็ใส่ซาวใส่ดนตรีแล้วก็เป็นไกด์
ผมรอฟังอยู่นะ
ร้อง
รอลุงเข้า
เป็นไกด์ร้องนำให้ลุงครับ
อาทิตย์หน้านะ
ความหมายดี
ก็
เอาสิเมื่อไปนี่กันโอ้ยล่าเพิ่นได้ไหมก่อนล่ำล่าได้ไหม
เมี่ยงปลานะครับ
เอาจะอาบกินไหมนัง
เออไปไปไปโอ้ยหนอมันกันที่8 นาที9 นาทีแล้วเนาะพวกเจ้ากันเลย
เอาฝากเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะไปมานี่
เอาช้างมาเลย
นั่งเลย
เห็นลุงทำไมครับ
เคลียร์กันแล้วใช่ไหมอันนี้นะ
เคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้ว
เชื่อเหรอครับ
ผมกับแอดชิดไปเป็นกรรมการให้
เป้งยกที่หนึ่ง
มีต่อยไหม
ไม่มี
จับมือ
จับมือครับกอดคอกันครับผม
จะหอมแล้ว
เขาเจ้ากำลังสิจูบปากกันผมหามไว้ก่อน
เล่นแบบบูล้างผลาญใส่กันแล้วก็มาขอโทษกัน หมดแล้ว
หมดแล้วครับผมนั่นแหละครับ ผมมันก็คนเฮามันก็ต้องคือยังครอบครัวแหละครับ ผมต้อง
คุยกันเนาะ
มีกระทบกระทั่งกันบ้างครับ
มีอะไรก็คุยกัน
ครับผมเพราะว่าทุกคนเขาเจ้าก็เห็นแก่ลุงทุกคนนั่นแหละครับผม
ครับเรื่องแผลอักเสบ
อืม
แผลมันจะอักเสบ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับลุง
ครับ นะ
ต้องแบบเงี้ย
เอาจ่าอาร์ตก็เลยนะบ่เขาเฟรมน้ำเพลินเนาะโอ้ยหนวกก็เลย เอาโอ้ย บังเลยตอนนี้
ไอ้เนาะได้ดีเนาะ
เออโอ้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เขาบอกคล้ายๆลุงนะแต่อาร์ตมอง
เอาอีกแล้ว ใช่ไรก็ตอนแรกว่าคล้ายพี่หนิงดูคล้ายลุง
เออ
อ่ะ
เจอกันอาทิตย์หน้านะครับ เจอกันอาทิตย์หน้า
ครับผม
พร้อมกับ
เมนูพิเศษ
ของฝาก
เมนู อย่าลืมได้ขอจะได้หา
อย่าลืมนะ790 บาทนะครับ
เรามาทำเป็นเมี่ยงคำดีกว่า
เมี่ยงคำนะครับ
เออเออ
กินพวกสมุนไพรตะไคร้อะไรใส่ไปด้วยมันจะอร่อย
ครับผม
กินแต่
คัดคัด
ย่าง หมึก
ขมแมวทองไปโดนแล้วดิ
มันจะอ้วนเนี่ยหรอกมันจะอ้วน จะอ้วนนี่จะอ้วนเอาอ้วนเอานะหน่อยก็วิ่งไม่ทันแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหน่อยวิ่งไม่ทันเวลารถผ่าด่านเข้ามาว้าว
กิ้งเอาด้วยสองจาน
ครับ
เฮ้ยเร็วเร็วผมเร็วเร็ว
จริงเปล่า
จ่าเอ็มแกออกกำลังกายทุกวัน ฟิตเนสฟิตเนส
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสองจ่าจะเดินทางกลับค่ายไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ